เอาอีกแล้ว แม่เอาเสื้อมาให้โมใส่อีกแล้วเนี่ย ดูดิลายอะไรนะ เบอร์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ เรียกไม่ถูกเหมือนกันทุกคนคงรู้อะเนาะดูดิพอแม่ไม่ใส่แล้วก็เอามาแกล้งโมมาใส่ให้โมเห็นว่าโมหาชุดใส่ยากโมตัวใหญ่ ดูดิแล้วโมก็ชอบอาบแดดนะแม่มาใส่ให้แม่ทำไมเนี่ยมันร้อนโมอยากอาบแดดขับผิวขับมันของโม แม่ก็ชอบแกล้งโมทุกวันอยู่เลยนะเนี่ย ดูดิแม่เรียกโมไม่ไปหรอโมจะนอนอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละอยากถ่ายก็ถ่ายไปเถอะนะ ร้อนนานๆแดดจะมาสักทีเนี่ยหน้าฝนหลายวันแล้วนะ วันนี้แดดออกเปรี้ยงเนี่ยโมชอบมากเลยนะแม่ พาโมมาอาบแดดบ่อยๆนะดูดิ ชิลไหมสวยไหมชุดเข้ากับโมดีนะไฮโซดี ติดแกรมนิดๆนะฮ่ายทุกคนวันนี้ไปเที่ยวไหนกันเหรอ บอกโมด้วยนะมาคอมเมนต์หน่อยนะ ชิลมากเลยอะชอบมากเลยอากาศแบบเนี้ย ไม่ร้อนไม่หนาวชิลๆฝนก็ไม่ตกแดดก็ออกไม่แรง โมชอบมากๆเลยวันหยุดแบบเนี้ยว้าว